คือตำนานนักรบ คือตำนานเจ้าแม่จามเทวี นักรบ ผู้ยิ่งใหญ่ และจะไปให้ไกลสุดตา lamphun มาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร lamphun มาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้าย โอ้โห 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 คือตำนานนักรบ คือตำนาน นักสู้ราชันโคคา นักรบ ผู้ยิ่งใหญ่ และจะไปให้ถึงขอบฟ้า lamphun มาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร lamphun มาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้าย ปูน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 บอล lamphun มาแล้วเนอ แดงฟ้าและขาวหมู่เฮา lamphun แดงฟ้าและขาวบอล lamphun มาแล้ว lamphun มาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร lamphun มาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้าย lamphun มาเพื่อชัยชนะ แม้จะยากเย็นสักเท่าไร lamphun มาจะไม่ยอมแพ้ และจะสู้จนนาทีสุดท้าย โอ้โห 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 Lamphun Warrior.
วันนี้ทีมเราก็เต็มที่แล้วครับ ก็ ต้องชมพี่โลเขาด้วยครับ ผู้เล่นแต่ละคนประสบการณ์เยอะ แล้วของเรายังเด็กกันเยอะครับเพิ่งขึ้นมา ก็ แมตช์หน้าเอาใหม่ครับ เจอกันที่บ้านแล้วกัน <laughs> ครับ
พายุที่มันพัดผ่านหอบฝนมา ฟ้ามืดมนสักเท่าไร เราอาจจะต้องหนาวต้องทรมาน แต่ไม่นานก็คงจางหาย มันเป็นเหมือนกำลังใจจากฟ้า ส่งมาให้คนรู้ว่าชีวิตมีค่า แค่อย่าเพิ่งท้อใจ
วันนี้ขอขอบคุณทีมงานและก็สโมสรและก็นักเตะทุกคนนะครับ ที่ทำให้เรามีความสุข ถึงแม้เราจะแพ้แต่เราก็มีความสุข เรามีความสุขตั้งแต่เรารู้ว่าเรามีสโมสรเราก็มีความสุขแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
เริ่มใหม่อีกที ชีวิตไม่มีคำว่าสาย เมื่อพายุฝนผ่านพ้นฟ้าจะสดใส และเธอจะได้สุขใจ
เฮามาด้วยใจนะครับเฮามาด้วยใจมาสองลำรถบัสนะครับ เฮาเชียร์กันเต็มที่เก้าตามสโลแกนเราว่า90 นาทีมันมีหยุดนะครับ ถึงแม้กระทั่งว่าเขาจะการหรือว่าอย่างใดก็จ้างเดินนะครับ ถึงว่าเขาก็ยังให้กำลังใจกองเชียร์เขาจะต้องอยู่เคียงข้างของฟุตบอลอยู่ตลอดของสโมสรของนักเตะเขาอยู่ตลอดเขาให้กำลังใจ กองเชียร์แฟนคลับ เขาบักเคยละเปิ้ลเขาบักเคยทิ้งกัน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเดินไปด้วยกันสำหรับรูปเกมวันนี้ มันก็มีเล็กน้อยเรื่องกรรมการนะครับ แต่ว่าเกมของเปิ้ลดีเขายอมรับครับ และเขาก็ไปแก้ตัวที่ในบ้านเขาครับขอบคุณครับ
I just can't believe all the things people say.